ครับผมตัวนี้นะครับเกิดจาก
จะร้าวหลายตัว
ปัญหาคือว่าปรับขาเยอะเกินไปนะครับทำให้ตัว ขาจับราวหลังคาเนี่ย ตัวนี้มันกระโดดกระเดิดขึ้นมาเยอะเกินไปครับอาจจะทำให้ จับได้ไม่สนิทเพียงพอครับผม แก้ไขให้ครับโดย ร้าน TatumRack ครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะมากครับก็นิดหน่อย ครับ เดี๋ยวการ แก้ไขดูครับ ครับผมอันนี้หลังจากแก้ไขแล้วนะครับ ตัวขาจับราวหลังคาเนี่ยแนบเลยนะครับ แทบจะไม่มีช่องว่างเลยครับ ทั้งสี่ขานะครับต้องเป็นเหมือนกันนะครับ นะครับ ต้องแนบกับตัวราว ไม่มียกขึ้นมานะครับผม ครับ แก้ไขให้เรียบร้อยครับ นะครับหลังจากแก้ไขไปแล้วนะครับเรียบร้อยครับผม วันนี้ลูกค้ามาแก้ไขแล้วหลังจากแก้ไขแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็รู้สึกสบายใจครับจากตอนแรกมาเนี่ยขาตัวในนี่ไม่ชิดเลยห่างประมาณสัก3 มิลได้มั้งแต่พอมาให้ที่ร้านที่ตั้มมาแก้ไขคือว่า เรียบร้อยก็คือขับแล้วสบายใจมากก็คือแบบไม่กังวลแล้วแต่ตอนแรกมาคือเห็นแล้วแบบกังวลตลอดแล้วมันจะหลุดไหมอะไรอย่างเงี้ย
สบายใจเนาะ ครับผม
ใช่แต่ที่ว่ามาดูตามเพจร้านแล้วเห็นว่ามีคนมาแก้ดูแล้วเฮ้ยพี่เขาน่าจะช่วยเราได้พอเข้ามาก็โอเคไม่ผิดหวังจริงๆครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ติดตั้ง มาไม่ดีนะครับจากที่ไหนก็แล้วแต่ครับเข้ามาที่ร้านได้ครับ แก้ไขให้ครับ จากร้าน TatumRack ครับขอบคุณมากครับ